Nicotine, heroin, morphine. Suddenly I'm a fiend and you're all I need.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเล่ห์รักวังหลวงกันนะคะ วันนี้นะถึงคิวเกมนี้กันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเนื้อเรื่องกันต่อเลยดีกว่านะคะ ใบไม้เริ่มร่วงแล้ว เหมือนมีพื้นเป็นสีทอง มองไกลๆเป็นสีที่อบอุ่นนัก ในฤดูกาลที่เย็นสบายนี้ ฮ่องเต้จะพาองค์ชายและทหารวังชนชั้นสูงไปล่าสัตว์กัน ไทเฮาอยากให้ท่านไปเปิดหูเปิดตา ท่านเลยมีโอกาสได้ร่วมขบวนล่าสัตว์ครั้งนี้ ได้เห็นทิวทัศน์ทุ่งหญ้าท่านรู้สึกยินดีนัก ตื่นเต้นตลอดทาง
อารมณ์ดีมาก
<laughs> ใช่ วิวทุ่งหญ้าดีมาก อากาศเย็นสบายทำให้รู้สึกผ่อนคลาย
ในตอนนี้เองท่านเห็นองค์รัชทายาทกับคนกลุ่มหนึ่งเดินอยู่ข้างหลัง รีบร้อนเดินไป องค์รัชทายาทไม่มองหน้าท่าน มีแต่ชิวอิงที่อยู่ข้างหลังทำหน้าภูมิใจ
ผู้หญิงพอใจกับอะไรง่ายๆ
เฮ้
ท่านถึงได้สติ ฟู่เหิงยืนอยู่ข้างๆ ท่านอย่างสงบ ท่านเกือบเผลอพูดความในใจออกมา
ไม่มีอะไร ท่านฟู่เหิงอยากดื่มชาดอกไม้ไหม ข้ามีชาดอกไม้มาหลายชนิด ท่านชอบชนิดไหน
อะไรก็ได้
ขอชาดอกมะลิ
อิงเจินอยู่ดีๆก็โผล่มา ท่านไม่รู้ว่าอิงเจินเข้ามาใกล้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แอบกัดฟันทำเป็นยิ้ม หันตัวเข้าไปชงชาในกระโจม
องค์ชายสี่ท่านฟู่เหิงฝ่าบาททรงเรียกหาพวกท่าน
อิงเจินเปิดกระโจมเดินเข้ามา
ไปเถอะ ไปชงชาที่หน้าพระพักตร์
ไม่นึกว่าฟู่เหิงก็อยู่ข้างนอก เห็นเขากับอิงเจินเดินอยู่ข้างหน้า ท่านตื่นเต้น เดินก้มหัวตามไปช้าๆ เมื่อไปถึงคนอื่นเพิ่งนั่งลง ท่านไปรินน้ำชาพร้อมนางกำนัลคนอื่น
วันนี้พวกเจ้าจะได้แสดงฝีมือ ข้าอยากดูว่าพวกเจ้าใครเก่งกว่ากัน
หม่อมฉันในฐานะองค์รัชทายาทควรเป็นแนวหน้า แสดงฝีมือเอาฤกษ์เอาชัยก่อน น้องสีมีฝีมือยิงธนูดี น้องสียินดีมาประลองกับข้าไหม
อิงเจินที่ถูกเรียกชื่อวางถ้วยชาลงอย่างช้าๆ แล้วค่อยๆลุกขึ้นยืน
พี่รองอุตส่าห์สนุกด้วยข้าย่อมสนับสนุนเต็มที่
นี่ถึงจะเป็นลูกชายของข้า พวกเจ้าก็ไปลองม้า ไว้องค์รัชทายาทกับเจ้าสี่ลงสนามแล้ว พวกเจ้าก็ตามไปด้วย
องค์ชายทุกคนสวมชุดขี่ม้างามสง่าบนหลังม้าทยอยลงสนาม ในตอนนี้เองข้างหน้ามีเงาคนอยู่ดึงความสนใจของท่าน ทันทีคนนี้ยกน้ำชากับขนม ก้มหัวเดินไปทางฮ่องเต้ ท่านรู้สึกว่าเขาแปลกๆ แต่นึกไม่ออกว่าแปลกตรงไหนจะทำยังไงต่อ สังเกตดีๆ เรารู้สึกว่าแปลกก็ต้องสังเกตสิ โชคดีท่านรู้สึกว่ามันผิดปกติ บ่าวที่เข้าวังต่างได้รับการฝึกมารยาทเข้มงวด แต่คนผู้นี้ปฏิบัติตนไม่ถูกกฎ
ค่อยเดี๋ยว
ขันทีคนนั้นไม่ยอมหยุดเดินเข้าไปใกล้ฝ่าบาท ท่านรู้สึกร้อนใจ เดินเข้าไปอย่างไวแล้วก็ตะโกนเสียงดัง เสียงท่านทำให้ฟู่เหิงหันมา ตรงเข้าไปชักกระบี่ชี้ไปที่ขันที ขันทีคนนั้นก็มีปฏิกิริยาไว โยนถาดออก หยิบกระบี่อ่อนออกมาจากเอว ระหว่างที่ฟู่เหิงกับขันทีนักฆ่าคนนั้นต่อสู้กัน รอบๆมีเงาดำหลายเงา เล็งเป้าหมายมาที่ฮ่องเต้
อารักขาฝ่าบาท อารักขาฝ่าบาท
รอบๆเกิดเหตุการณ์วุ่นวาย นักฆ่าถูกฝึกมาดี ทหารอารักขาในวังก็มีฝีมือ สองฝ่ายปะทะกัน ตำแหน่งที่ท่านยืนตอนนี้ไม่ปลอดภัย เกือบถูกกระบี่แทง ท่านหลบด้วยความกลัว
หลบไป
มีความช่วยเหลือของฟู่เหิง ท่านรีบหลบไปอยู่มุมอับ ตอนนี้เอง แววตามองไปเห็นฮ่องเต้อยู่ตัวคนเดียว และมีนักฆ่ากำลังเข้าประชิดฮ่องเต้ มองไปรอบๆ ท่านอยู่ใกล้ฮ่องเต้ที่สุด และเป็นคนแรกที่เห็น ความคิดหนึ่งลอยขึ้นมา ท่านรู้นี่น่าจะเป็นโอกาสที่ดี แต่อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ แต่ว่าเดิมทีท่านก็เคยตายมาแล้วรอบหนึ่ง โอกาสนี้ท่านต้องคว้าไว้ เสียงอาวุธรอบๆสร้างความหนาวเหน็บ ท่านพุ่งไปโดยไม่สนอะไรทั้งนั้น ตอนที่นักฆ่ากำลังจะแทงเข้าที่หน้าอกของฮ่องเต้ ท่านพุ่งไปขวางไว้
ฝ่าบาท ระวัง
กระบี่เย็นๆแทงเข้าที่หน้าอก เกิดความเจ็บปวด รอบๆมีกลิ่นคาวเลือด หูได้ยินเสียงคนเรียกชื่อ แต่ไม่นานท่านก็ตกอยู่ในความมืด
คุณหนู คุณหนู
เสียงที่คุ้นเคยปลุกท่านจากความฝัน ท่านค่อยๆลืมตาขึ้นมา ใบหน้าร้อนใจของซือเหลียนปรากฏขึ้นในตา
ซื่อเหลียน เจ้ากับข้าไม่ใช่นายบ่าวกันแล้ว จะไม่ต้องเรียกข้าว่าคุณหนูหรอก
คุณหนูพูดอะไร บอกแล้วไง ท่านคือคุณหนูซือเหลียน ตลอดไป
ข้าหลับไปนานแค่ไหน
คุณหนู ท่านสลบไป5 วัน หมอหลวงบอกว่าถ้ากระบี่แทงลึกอีกหน่อย อาจถึงชีวิต โชคดีที่ท่านฟื้น
ฟื้นแล้วใช่ไหม
ข้าไม่เป็นไรแล้ว ขอบคุณนางข้าหลวงที่เป็นห่วง
พูดอะไรอย่างนั้น แม่นางกล้าหาญปกป้องฝ่าบาท คนในวังต่างเลื่อมใสแม่นางทั้งนั้น
ระหว่างพูดก็มีหมอหลวงรีบเดินเข้ามา
ร่างกายแม่นางอ่อนแอ ช่วงนี้ต้องพักผ่อนบนเตียง ข้าจะไปสั่งยา แม่นางต้องกินยาตามเวลา
แม่นางไม่ต้องเป็นห่วง ฝ่าบาทถ่ายทอดคำสั่ง แม่นางรักษาสุขภาพตัวเองก็พอ เรื่องอื่นไม่ต้องทำ
นางข้าหลวงฉินคนนี้พูดจาตรงไปตรงมา ทำอะไรเฉียบขาด ดูท่าคงได้รับคำสั่งจากฮ่องเต้ให้มาดูแลท่าน บาดแผลยังไม่หายดี ตอนพูดยังรู้สึกเจ็บ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องลุกจากเตียง ดังนั้นไม่ว่ายังไง ท่านก็ได้แต่นอนพักอยู่บนเตียง ตอนค่ำท่านกำลังดื่มน้ำแกง ฟู่เหิงรีบร้อนเข้ามา ดูท่าทางแล้ว คงเพิ่งเข้าเวรเสร็จเลยรีบแวะมา
ท่านฟู่เหิง ท่านมาหรือ
เจ้าเป็นเช่นไรบ้าง เจ็บตรงไหนไหม
ไม่มีอะไร แค่ปวดนิดหน่อย พบอุปสรรคแล้วไม่ตายต้องได้รับโชคแน่
ท่านยิ้มอ่อนๆ แต่ไม่นานก็ยิ้มไม่ออก เพราะฟู่เหิงจ้องมองท่านนิ่ง แววตาลึกซึ้ง ทำให้ท่านใจเต้นรัว
ทำไมต้องทุ่มเทขนาดนี้
คำพูดของฟู่เหิงทำให้ท่านตกใจ คุมสติไม่อยู่ เพียงแต่ท่านก็ไม่รู้ว่าควรตอบฟู่เหิงยังไงดี อยู่ใกล้ที่สุดเพื่ออนาคต เอานี้แล้วกันค่ะ อยู่ใกล้ที่สุด
ข้าอยู่ใกล้ฝ่าบาทที่สุด ถ้าเปลี่ยนเป็นท่านฟู่เหิง คิดว่าท่านก็ต้องทำเช่นนี้ แต่ว่าท่านฟู่เหิงวรยุทธ์สูงส่ง คงไม่เหมือนกับข้าเอาตัวไปรับกระบี่
ฟู่เหิงขมวดคิ้ว เหมือนอยากจะพูดอะไร แต่ประตูห้องถูกผลักพอดี คราวนี้คนที่เข้ามาคืออิ๋งเจิน
คึกคักเชียว
หม่อมฉันสุขภาพไม่อำนวย ไม่อาจลุกขึ้นถวายพระพรได้ ขอองค์ชายสี่โปรดอภัย
เจ้านอนเถอะ
อิ๋งเจินพูดจบก็มองไปทางฟู่เหิง ฟู่เหิงสีหน้าเรียบเฉย มองไม่ออกว่าอารมณ์ไหน อีกพักหนึ่งก็ขอตัวกลับ
องค์ชายสี่มาได้ยังไง ถ้าถูกคนอื่นเห็นเข้าจะคอรหาข้าได้
เจ้ากำลังโทษข้าหรือ ฟู่เหิงมาได้ ทำไมเจ้าไม่เห็นว่าเขา วางใจเถอะ ตอนนี้เจ้าเป็นผู้มีพระคุณช่วยชีวิตฮ่องเต้ ไม่มีใครกล้านินทาเจ้าแน่
อิ๋งเจินอยู่ไม่นานก็ออกไป หลังจากนั้นก็มีคนมาเยี่ยมเรื่อยๆ รวมถึงหลังจากกลับวังแล้วมีพระสนมหลายคนส่งของบำรุงมาให้ไม่น้อย ขณะเดียวกันความเมตตาของไทเฮาและความซาบซึ้งของฮ่องเต้ ของขวัญมีไม่หยุดจนท่านรู้สึกตกใจ คนที่เคยดูถูกท่าน ลบหลู่ท่านต่างพากันมาเยี่ยม หน้าตายิ้มแย้มแววตาเป็นมิตร เปลี่ยนไปจากแต่ก่อนหน้ามือเป็นหลังมือ
ทำไมเจ้าไม่กินล่ะ รีบกินสิ ส้มพวกนี้หวานนะ
ท่านได้สติมองส้มเงียบๆ ส้มที่ถูกปอกเปลือกสะอาดวางอยู่ในจาน ขาดแต่หยิบป้อนเข้าปากท่านเท่านั้น
ขอบคุณส้มของเจ้า
ไม่ต้องเกรงใจ พวกเราเป็นพี่น้องกันไง
ขวางกระบี่ให้ฮ่องเต้ดูท่าไม่เสียเปล่า พลิกวิกฤตเป็นโอกาส
นอนอยู่บนเตียงนาน โชคดีที่ช่วงนี้ทั้งพระสนมซูเสียน ฮุ่ยซิน เวียนกันมาเยี่ยมคอยพูดคุยด้วยบ่อยๆ
ในวังลือกันให้แซดบอกว่าวันนั้นเจ้าเก่งมาก กล้าสู้กับนักฆ่าด้วยมือเปล่า ช่วยฮ่องเต้ไว้ ตนเองกลับสลบจมกองเลือดไปหลายวัน
ข่าวลือในวังน่ากลัวจริงๆ
แต่ว่าคราวนี้เจ้ามีความโชคดีในความโชคร้าย ข้าว่าต่อไปคงไม่มีใครกล้ารังแกเจ้าแล้ว
เจ้าอย่าลืมนะนี่คือวังหลวง แค่นี้จะอะไรนักหนา ลมพัดมาก็สลายไปหมดต่อไปจะเดินยังไงต่างหากถึงสำคัญที่สุด จริงสิ นักฆ่าพวกนั้นถูกจับหรือเปล่าใครที่บังอาจอย่างนี้กล้าลอบปรงพระชน
พี่ข้าบอกว่านักฆ่าพวกนั้นเห็นแผนล้มเหลว ก็กินยาพิษฆ่าตัวตาย ไร้เบาะแส กลัวว่าคงยากจะหาผู้อยู่เบื้องหลังได้
แม่นางที่แสนดีของข้า เจ้าต้องรีบหายดีนะ
นางข้าหลวงฉินทำอะไรเฉียบขาดรีบร้อน ท่านอดขำไม่ได้
เกิดอะไรขึ้นหรือ
วันนี้ได้ยินว่าฝ่าบาทอยากให้เจ้าไปปรนนิบัติข้างกาย ให้เจ้าไปรับใช้ที่ตำหนักอย่างซิน
แต่ข้าเป็นคนของตำหนักซือหนิงกง
ฝ่าบาทเป็นคนกตัญญูย่อมต้องไปถามไทเฮาก่อนอยู่แล้ว แต่ไทเฮามีเมตตากับเจ้า โอกาสดีขนาดนี้ให้มาถามความสมัครใจของเจ้า
ท่านรู้สึกตกใจ พูดอะไรไม่ออก
ได้ไปรับใช้ที่ตำหนักอย่างซิน เป็นงานที่คนมากมายปรารถนา
<laughs> ขอบคุณนางข้าหลวง ข้ารู้ดีเพียงแค่ตกใจ แต่เรื่องนี้ยังไม่กำหนดก็อย่าเพิ่งเอ่ยจะดีกว่า
เจ้าพูดถูก เรื่องในวังเปลี่ยนแปลงง่ายดาย
ใช่แล้ว ดังนั้นขอให้นางข้าหลวงอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้ออกไป
มีหน้าไทเฮากับฮ่องเต้ถึงชอบเจ้า ได้ เจ้าก็พักรักษาตัวดีๆ เรื่องนี้วันหน้าค่อยว่ากัน
ถึงกำชับนางข้าหลวงฉินแล้ว แต่ท่านก็ยังไม่วางใจ เลยขอให้ซือเหลียนช่วยสืบดู ว่ามีข่าวอะไรเล็ดลอดออกมาหรือไม่
คุณหนูวางใจ ช่วงนี้เงียบสงบ
ฟังซือเหลียนพูดจบท่านเพิ่งโล่งใจ ในสวนก็มีแขกไม่ได้รับเชิญมา
ตอนนี้ดีขึ้นหรือยัง
องค์รัชทายาทมาถึงในห้องนางกำนัลตัวเล็กๆของท่าน เรื่องนี้ประหลาดนัก เป็นที่รู้กันว่าคนอย่างองค์รัชทายาทเป็นคนหยิ่งยโส เรื่องที่ลดตัวขนาดนี้ไม่ใช่นิสัยของเขา
องค์รัชทายาทมาได้อย่างไร หม่อมฉันดีขึ้นเยอะแล้ว
เจ้ารับกระบี่แทนเสด็จพ่อ เสด็จพ่อถึงไม่เป็นอันตราย ข้าก็ต้องมาเยี่ยมเจ้าสิ
ตอนนั้นหม่อมฉันอยู่ใกล้ฮ่องเต้ที่สุด รับกระบี่แทนก็สมควรแล้ว
<laughs> นึกไม่ถึงว่าเจ้าเป็นสตรีดูอ่อนแอ จะมีความกล้าหาญเช่นนี้ เสด็จพ่อชมเชยเจ้านัก
ฟังถึงตอนนี้ท่านก็คิดหยุดเขา ช่างเถอะ ขัดเขา ช่างเถอะแล้วกันค่ะ ช่างเถอะ โอกาสขัดเขายังมีอีกมาก
ขอบคุณฮ่องเต้และองค์รัชทายาทที่ชม ตอนนั้นหม่อมฉันไม่ได้คิดอะไร
เห็นได้ว่าเจ้ามีความภักดี ดีมาก
พูดจบเขาก็เรียกเสี่ยวเต๋อจื่อที่อยู่ข้างนอก เสี่ยวเต๋อจื่อรีบเดินเข้ามา ด้านหลังมีขันทีน้อยตามมาสองคน ในมือถือของมาไม่น้อย ทยอยวางบนโต๊ะ
แค่ของบำรุงนิดหน่อย เจ้าค่อยๆใช้ ไม่พอค่อยมาขอข้าได้
ฮ่องเต้ ไทเฮา และพระสนมต่างๆ ก็ประทานของมาให้หม่อมฉันมากมาย หม่อมฉันจะรับของจากองค์รัชทายาทอีกได้อย่างไร
นั่นคือคนอื่นให้ กับที่ข้าให้ไม่เหมือนกัน ต่อไปถ้าต้องการอะไร มาบอกข้าได้ ไม่ต้องกังวล
หม่อมฉันขอบคุณองค์รัชทายาท
ข้าได้กำชับหมอหลวงโจที่สำนักหมอหลวงไปแล้ว ช่วงนี้เขาจะมาตรวจให้เจ้าทุกวัน
ความเมตตาล้นเหลือ ถ้าเปลี่ยนเป็นคนอื่น คงกลัวจะสลบไปนานแล้ว
เจ้าต้องรีบหายไวๆ เสด็จพ่อให้ความสำคัญกับเจ้ามาก
คอยจนองค์รัชทายาทจากไปแล้ว สีหน้าท่านก็เงียบขรึม จากคำพูดสุดท้ายขององค์รัชทายาททำให้ท่านแน่ใจในเป้าหมายครั้งนี้ของเขา ดูท่าเขาคงรู้ว่าฮ่องเต้คิดจะให้ท่านไปปรนนิบัติข้างกาย เลยมาปูทางไว้ก่อน คิดว่านางข้าหลวงฉิน จริงๆแล้วน่าจะเป็นคนขององค์รัชทายาท กินยาบำรุงทุกวันทำให้ท่านหายไวมาก เมื่อหายดีจนทำงานได้แล้ว ไทเฮาก็เรียกท่านมาหา
เจ้าเด็กนี่ข้าชอบเจ้านัก ในเมื่อข้าชอบเจ้าก็ต้องคิดถึงอนาคตของเจ้า ตอนนี้ฮ่องเต้อยากให้เจ้าไปรับใช้ที่ตำหนักอย่างสิ้น เจ้าก็ไปเถอะ
ไทเฮาเมตตาท่านมาก ให้ไปจากตำหนักจือหนิงกง ท่านก็ยังอาวรณ์ แต่หลังจากเกิดใหม่แล้ว เป้าหมายของท่านชัดเจน ตอนนี้ท่านต้องเดินสูงขึ้น ไกลขึ้น นี่คือเหตุผลที่ทำให้ท่านรับกระบี่แทนฮ่องเต้โดยไม่สนอะไร
ไทเฮาดีกับหม่อมฉันมาก หม่อมฉันไม่มีอะไรตอบแทน แต่จะคิดถึงไทเฮาทุกเวลา และมาเยี่ยมท่านที่ตำหนักซือหนิงกงบ่อยๆ
เจ้าเด็กโง่ชอบพูดจาเหลวไหล ถ้าข้าคิดถึงเจ้าก็เรียกเจ้ามาก็ได้ วางใจเถอะ
ออกจากตำหนักซือหนิงกง ก็มีคนมาเรียกท่านให้ไปเข้าเฝ้าที่ตำหนักหยางฉินทันที ในกลุ่มคนที่มายังมีนางข้าหลวงฉิน
ข้าพูดไม่ผิดใช่ไหม ฝ่าบาทให้ความสำคัญกับแม่นางมาก
ท่านค่อยๆตีตัวออกห่างนาง
ท่านติดตามฮ่องเต้ตลอดหรือ
ข้างฝ่าบาทต้องการคนแก่อย่างข้าปรนนิบัติซะที่ไหน แต่ข้าทำงานในห้องพระอักษรมานาน ต่อไปถ้าต้องการอะไร แม่นางก็บอกข้าได้
ขอบคุณท่านมาก ก่อนหน้านี้ได้ยินองค์รัชทายาทพูดถึง ข้างกายมีนางข้าหลวงเฒ่าคนหนึ่งรับใช้อย่างดี หรือว่าจะเป็นท่าน
องค์รัชทายาทก็เคยเอ่ยถึงข้าเหรอ ตอนที่องค์รัชทายาทยังเด็ก ข้าเคยรับใช้อยู่ช่วงหนึ่ง นึกไม่ถึงว่าองค์รัชทายาทยังจำข้าได้
แค่คำตะล่อมเล็กๆก็โผล่ให้เห็นหาง ดูท่าข้าเดาไว้ไม่ผิด นางข้าหลวงฉินเป็นคนขององค์รัชทายาท องค์รัชทายาทเคยช่วยข้าหลายครั้ง ข้าคิดอยากตอบแทนองค์รัชทายาทมาตลอด แต่พอเห็นความสง่างามขององค์รัชทายาทข้าก็ตื่นเต้น ถ้าหากได้พบองค์รัชทายาท
ไม่มีปัญหา เรื่องเล็ก องค์รัชทายาทเห็นเจ้ามีไหวพริบต้องดีใจแน่
พูดคุยตามมารยาทกับนางข้าหลวงฉินเสร็จแล้ว ท่านก็ถูกรับเข้าไปในตำหนักหยางชิง ที่บังเอิญคือองค์รัชทายาทกับอิ๋งเจินอยู่ข้างในด้วย
ก่อนหน้านี้ไทเฮาบอกว่าเด็กคนนี้เป็นดาวนำโชค ไปล่าสัตว์ครั้งนี้บอกว่าให้เอานางไปด้วย เดิมทีข้าไม่คิดอะไรกับเรื่องพวกนี้ได้แต่ยิ้มรับ ตอนนี้มานึกดู เห็นว่าเป็นจริงตามนั้น
<laughs> เป็นตัวนำโชค
หม่อมฉันขอบพระทัยฝ่าบาทที่ชม หม่อมฉันไม่กล้ารับ ต่อไปจะตั้งใจปฏิบัติอย่างเต็มที่
ช่างเป็นคนที่ฉลาดมีไหวพริบหม่อมฉันดูไม่ผิด
ยากนักที่จะเห็นพี่รองชมใคร หายาก วิเศษ หรือว่าก่อนหน้านี้พี่รองเคยรู้จักกับนางกำนันน้อยคนนี้
อิงเจินจงใจพูดอย่างนี้ ยากจะคาดเดาจุดประสงค์ แต่ท่านคิดว่าที่จริงเขาคงอยากช่วยท่าน จะเอ่ยปากก่อนดีไหม เดี๋ยว เอ่ยปากก่อนดีไหม เงียบไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> อิงเจินถามองค์รัชทายาท ให้องค์รัชทายาทตอบเองดีกว่า
ต้องรู้จักอยู่แล้ว หรือว่าน้องสี่ไม่รู้จัก นางกำนันน้อยคนนี้ อยู่ข้างเสด็จย่ามาระยะหนึ่งแล้ว
นางกำนันที่อยู่ข้างกายเสด็จย่ามีไม่น้อย ทำให้พี่รองจดจำได้น่าจะไม่เยอะ
ระหว่างพูด อิงเจินหันมามองท่าน ท่านรู้ว่าตอนนี้เขาเปิดโอกาสให้ท่านได้พูด
ก่อนหน้านี้องค์รัชทายาทเคยเรียกร้องความเป็นธรรมให้หม่อมฉัน ถึงตอนนี้หม่อมฉันรู้สึกขอบคุณมาก
ตอนนี้องค์รัชทายาทรู้จักเรียกร้องความเป็นธรรมให้บ่าวในวังด้วยหรือ ไม่เลว นี่คือสิ่งที่ข้าเตือนพวกเจ้าบ่อยๆ ให้มีความเมตตายุติธรรม
ข้าต้องเรียนรู้จากพี่รองให้มาก
รีบชมต่อ สีหน้าองค์รัชทายาทมีรอยยิ้ม ปากก็ไม่ลืมพูดถ่อมตน สายตาก็มองท่านอ่อนโยนขึ้นไม่น้อย ช่วงเวลาในตำหนักหยางชิง เคร่งครัดสุขุม แต่ว่าขุนนางองค์ชายที่ได้พบเห็น ทำให้ท่านได้เรียนรู้อะไรมากมาย ทุกครั้งที่องค์รัชทายาทมา ก็จะหาโอกาสมาคุยกับท่านสักคำสองคำ ท่าทางเป็นมิตร ทำให้รู้สึกหวาดผวา
ถ้าเปลี่ยนเป็นนางกำนัลน้อยคนอื่น คงสำนึกบุญคุณตายล่ะ ไม่ว่าอะไรก็ยอมทำตามแต่โดยดี
ท่านรู้เป้าหมายของเขา เลยทำแผนซ้อนแผน ทำเป็นยอมเชื่อฟังแต่โดยดี
มองออกว่า ช่วงนี้เสด็จพ่ออารมณ์ดี ดีที่ได้เจ้าคอยดูแล
โชคดีที่มีองค์รัชทายาทคอยชี้แนะหม่อมฉัน หม่อมฉันสำนึกในความเมตตา
ข้าในฐานะองค์รัชทายาทควรแบ่งเบาภาระของเสด็จพ่อ
องค์รัชทายาทช่างมีความเมตตายิ่งนัก
ถ้ามีใครทำให้เสด็จพ่อไม่พอพระทัย เจ้าก็มาบอกข้า ไม่แน่ว่าข้าอาจจะแบ่งเบาความทุกข์ของเสด็จพ่อได้
อยากสืบข่าวก็บอกมาตามตรง พูดอ้อมไปอ้อมมา ต่อไปข้าเผลอฟังผิด ไม่เกี่ยวข้องกับข้านะ ข้าน้อยเข้าใจ
ข้ามองเจ้าไม่ผิด ต่อไปเจ้าต้องช่วยข้าได้มากแน่
องค์รัชทายาทมีอะไรก็เชิญสั่งมาได้
เดิมทีองค์รัชทายาทคิดจะพูดอะไร แต่พอเห็นอิงเจินเดินมาทางนี้ ก็ปิดปาก พูดสัพเพเหระกับข้าไม่กี่ประโยค แล้วก็เดินไป อิงเจินกับองค์รัชทายาทเดินผ่านกัน ไม่มีคนอื่น สองคนแม้แต่สวมหน้ากากตามมารยาทยังขี้เกียจ มีแต่ความเย็นชา อิงเจินหันมามองท่านแวบหนึ่ง ไม่ได้พูดอะไร เดินเข้าตำหนักหยางซินไป อิงเจินหันมามองท่านแวบหนึ่ง ไม่พูดอะไร เดินเข้าตำหนักหยางซินไป ว้า ทุกคนคะ เดี๋ยวเราต้องไว้จบกันเพียงเท่านี้แล้วนะ เดี๋ยวมาต่อกันใหม่วันพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ